กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนสมองสุบอนมาสิเป็นต่างประเทศและในประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ามื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่บ้านนาโพเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวมาเดินทางมากับบ่าวเตียงทอง Channel แล้วก็บ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องก็คือ บ่าวยาวมีภารกิจเข้ามาบ้านนาโพเนาะก็ต้องให้บ่าวเตียง อ่าทางผ่านเพิ่นมาพอดีก็อาศัยรถมานำกันเนาะพี่น้องอาศัยรถเพิ่นมานำ พอตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่เนาะ อ่าก็สิมีท่านผู้ใหญ่ใจดีก็อ่าซื้อรายรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีก็ค่อนข้างสิหลายคนอยู่เนาะ แล้วก็เคสนี้ก็สิเป็นเคสของอ่า เอ้ยบุญเนาะ แล้วก็ของบ่เตียงเนาะพี่น้องที่เคยมาถ่ายคลิปให้ บ่ยาวเห็นอยู่เนาะก็คืออ่าสาวนวลละออที่เราอันบ่มีเงินซื้อยากินเนาะพี่น้องก็คือมีผู้ใหญ่ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากแบ่งปัจจัยให้เนาะเพื่ออ่าเอาเงินมาซื้อยากินเนาะพี่น้องก็ โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ บ่เตียงทอง Channel
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย มากับเพิ่นมื้อนี้
วันนี้กะมาครบทีมงานพี่น้องเลย
บ่จันกำลังย่างมาพี่น้อง
บาจัน Channel เนาะมานำกันมาทั้งบ้านน้ำพุพี่น้องพี่น้อง มาครบทีม ปกติก็ไม่ได้ค่อยไปนำกันเนาะ
ก็เป็นทางผ่านเพิ่นมาพอดีบ่ยาวก็อาศัยเพิ่นมาว่าว่า
แยก แยกทางแต่ว่าวันนี้ ได้ไปนำกันพี่น้องเลย
มีเขตอ่า ของของสาวนวลออเนาะ
แล้วเราพาเพิ่นมา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าสบายดีด้วย
สบายดีอาจารย์ ก็โอเคเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็มาฮอดอยู่เฮือนเราแหละเนาะตอนนี้แต่ก็มาก็บ่เจอเนาะพี่น้องที่อ่า สาวนวลละออเพิ่นน่ะเนาะ เรานี่ไปไสบ่ยาวก็บ่รู้เราก็ต้องไปถาม แม่อันนี้ เป็นผู้ใดเนาะคือว่าเพิ่นน่ะเป็นเอื้อยเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะ สบายดีแม่ โดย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  สบายดีเอ้ย
เจ้าสบายดี
โดยโดย
เจ้า
อ่า สาวนวลละออไปไส
อ๋อสาวนวลละอองเหมาะ
อ๋ออัน อ่าเฮาก็เห็นอยู่ทางช่องเอื้อยเฮาน่ะอ่ะ
โดยโดย
อาจจะเฮาสิถามขอถามใหม่เด้อ
ดาวเจ้าได้ได้
อันแม่เจ้าชื่อหยังนะ
แม่พิมพ์ผาสุ
แม่พิมพ์เนาะอ่ะเอื้อยชื่อหยังเอื้อย
โดยแม่พิมพ์ชื่อพิมพ์
อายุจักปีแล้ว
สามสิบสามปี
สามสิบสามเนาะ
เจ้า
มีมีลูกจักคนน่ะ
มีลูกกันนำกันสี่คน
สี่คนเจ้าเนี่ยบ่ที่ว่าเป็นครู
เจ้า เจ้า
อ๋อสอนสอนนักเรียนอยู่บ้านนี่บ่
แม่น บ่อยู่นครไกรสอน
โอ้โดยโดยโดย
เจ้า
แล้วเราเราอยากฟังเรื่องราวของอันอันผู้ผู้ผู้นั้นเพิ่นเป็นหยังแต่แรกเป็นแบบใดครับบอกให้เราฟังแหน่ว่า
เออนวลละอองบ่แต่แรกบ่ มันนั่นน่ะเบิ่งในคลิป ทำอิฐน่ะว่าเราก็แบบว่า มาแล้วเราแบบมีแต่เริ่มเริ่มเป็นเป็นแบบสติบ่ค่อยดี
สาเหตุหยัง
สาเหตุบ่สาเหตุนั่นแม่นว่าอันประสาทเขาเจ้าว่าส่งมาแต่ไทยนะ
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบ่
ออกก่อนเจ้า
อ๋อแบบ
ใช้แนวคิดหลาย แบบเราก็เคยเป็นครูมาก่อนหั้นนะแล้วบัดนี้เราเลยออกจากครูแบบว่าเขาเจ้าอั่นบ่ได้ตัวเลขกับเราเลยลาออกนะ
แล้ว ผิดหวังบ่ประมาณว่าผิดหวังบ่
โดยผิดหวังผิดหวังหลายอย่างแบบ
ประมาณว่าสอบสอบอันบ่ได้ตามที่เจ้าของแบบคาดไว้เนาะ
เจ้าแม่นแหละเจ้าแม่นแหละแม่นแหละ
ก็เลยผิดหวังอย่างแบบ อ่าเรื่องใหญ่เลยประมาณนี้บ่
เจ้าเจ้าคิดหลายแบบเราเคยเป็นครูมาก่อนเลยว่า อันผิดหวังแฮงอะนะในชีวิตครั้งหนึ่งเราตั้งความหวังสูงสุดเลยลงลงลงสุดอะนะ
อ๋อ มันบ่ไปตามเป้า
เจ้าบ่ไปตามเป้า
เอาเลยเลยเลย
เจ้า ก็เลย
แล้วเราเป็นมาจักปีแล้วนะ
เราเป็นนะบ่มันเป็นแห้งประมาณหกเดือน
หก
เราเป็นอยู่พุ่นห้าเดือน
อ๋อ
เป็นอยู่ไทยห้าเดือนแล้วมาเป็นอยู่บ้านนี่เดือนหนึ่งถือว่าแห้งสุดเลยค่ะ
กับหาสิเป็นบ่ยังบ่หาสิฮอดยังบ่ฮอดปีใช่แม่นบ่
เกือบจะเข้าปีนะแบบว่าก่อนหน้านั้นก็เราแบบเริ่มเริ่มเป็นนะนะเริ่มเริ่มแห้งแห้งกันตอนตอนข่อยขึ้นไปอยู่เวียงนะข่อยขึ้นไปพักปีกายนี่ก็เริ่มสิเป็นแล้ว
ที่ว่าหนักเนาะ
แต่ว่ายังบ่แห้ง
อ๋อ
ซ้ำซ้ำปีสองพันนั่นสองพันเก้าสองพันเก้า
แล้วที่ว่าขาดยาอันนั้น ยาเราขาดยาบ่ได้นั่นเป็นยาระงับประสาทนี่บ่
เจ้าแม่นละยาระงับประสาทกินตลอด
อ๋อ แล้วไปรักษาแล้วเพิ่นว่าจั่งใดจ๊ะ
เพิ่นไปรักษาเพิ่นน่ะบอกว่าเป็นเกี่ยวกับระบบประสาท
บ่มีวิธีรักษาอย่างอื่นบ่นอกจากยาระงับประสาท
บ่แม่น
มีวิธีรักษาบ่แบบว่าอัน อันคือเขาเจ้าก็เอาเข้าไปอยู่อันโรงโรงพยาบาลจิตเวชหั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ดีขึ้นแล้วหั้นนะ
และอันนี้คือแบบรักษาทางใจเนาะแบบพยายามกล่อมพยายามหยังแม่นบ่บ่ให้เครียด
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ
บ่ ถ้าว่าสิอ่ารักษาโดยตรงนี่คือยากเนาะ
ยากยาก
ต้องแบบว่ากล่อมให้แบบใจเย็นตลอด
เจ้าแม่นแหละเจ้า
คำคือเครียดก็คือมัน ขึ้นเลยโรคนี่เนาะ
เจ้าเจ้าแม่นแหละเจ้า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 
มันลักษณะสิแม่นต้องเป็นโรคเครียดก็มีหยังมากระทบจิตใจแบบสิขึ้นเลย
เจ้าเจ้าแม่น
แล้วเพิ่นไปไสตอนนี้
ตอนนี้นะบ่มื้อนั้นเราข่อยละว่าน้องเอ้ยอย่าไปน้องเอ้ยอยากไปทำงานข่อยละว่าน้องเอ้ยเจ้าก็หากะปัวดีข่อยว่านะ
อืม
หากะดีหากะเซาแล้วบัดที่นี่เราเลย อัน ไปไปบ้านปะนามแบบว่ามีคนฮักเก่าเราอยู่หั่นนะอยู่บ้านปะนามนะ แลเราเลยอยากไปนำข่อยละว่าอย่าไปอย่าไปเราก็ไปอะนะเพราะว่ามันมีทั้งสองสบุญว่าอันสิเอาเราหั่นไปเฮ็ดเวียกเนาะไปเป็นครูแต่ที่นี่มาแล้วบัดนี้ข่อยให้เราพักผ่อนก่อนพักผ่อนแล้วบัดนี้เนี่ยเราละว่าอัน
อ๋อ
โอ้ยเอื้อยถ้าว่าแนวใดก็เฮาก็ดีแล้วเฮาสิไปพักผ่อนเฮาบ่อยากอยู่ในเฮือนนี่เฮาเอามาออกฮ้อนออกร้นแบบคล้ายคือว่าเราคิดหลายอะนะคิดหลายข่อยอดเอายังเพิ่นยังสิเอาไปอยู่น้องเอ้ยเพิ่นยังสิเอาไปอยู่โอ้ยข่อยบ่ไหวแล้วข่อยอยากไปก่อนถ้าเพิ่นมาแล้วให้บอกข่อยได้เด้อเอ้ยข่อยละเอ้ยเพิ่นมาให้ได้สิพบเจ้าเพราะว่าเพิ่นก็บอกให้เจ้าพักอยู่นี้
อ๋อ
กินยาเนี่ยมันครบสี่สิบสอง สี่สิบสองวัน แล้วกินครบแล้วสี่สิบสองวัน ยังบ่ฮอดแล้วสี่สิบสองซ้ำแล้วก็จมไปเลยยาลักไปเลยกลางคืน
ยังโจมไปยานะก็ได้ ยานะก็ได้ เออ
เอาเอายาเจ้าของก็ไปนำบ่
เจ้าเจ้าเอาไปน้ำยาเอาไปน้ำ
โดย ยังบ่เบิดดอกยานะก็ได้
ยาเอาไปน้ำ
อยู่อันเฮือนจักคนเจ้าก็อยู่นำแม่นี่บ่
แม่นแม่บอกคนมาพักโควิดช่วงนั้นเขาก็เลยมาพักมาพัก
อ๋อจักคนอันสิอันแบบว่าอยู่นำกันหลักๆเลยนะแบบ
หลักๆก็มี
แบบ
ลักแล้ว
แม่แล้วก็มีน้องน้องหลานแล้วก็มีนี่คนนี้ลูกแล้วนี่
มีเออแล้วก็มีนางลาน
แล้วก็เพิ่นบ่พ่อได้จ้ะ
ลูก โดย
พ่อก็พ่อเราปัดไปเป็นสิบมื้อเดือนสองเดือนแน่นอนอยู่หน้าเราเราต้องมาเบิดข้าวกินแล้วมาเอาแล้วไป
อ๋อ
พ่อนะเอาผู้
คือบอกว่าได้เป็นรักนะ
บ่แม่นพ่อแล้วอันนี้พ่อไหม
ไม่พอ
พ่อหน้าบ่อ๋อโดยโดยโดย
ลูกเอ้ยเอาไหม โดย อืมแล้วเพิ่นแล้วไปนอนอยู่หน้าเพิ่นนั้นคอยจะไปมีหน้าดอกหน้าเพิ่นแล้วบัดเบิดข้าวแล้วมาเอาข้าวลูกไม่ได้ซื้อแล้วเพิ่นมาไปกิน
โดยโดยโดย
อืม กินแล้วเพิ่นบัดเบิดแล้วมาเอาไปเทื่อสิบมื้อซัก
แล้วไปจักมื้อแล้วนี่
นางรถละอองบ่
ทิศปลายแล้ว
รถรถละอองไปได้เกือบจะเข้าทิศ
ประมาณทิศแหละ
แล้ว
อืม
แล้วไปเห็นเลาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดคือ
เอากระเห็น
เออเมื่อวานนี่โทรมา <laughs> เมื่อวานนี่โทร
เพิ่นเอาเพิ่นโทรมาอยู่เนาะคือว่ายังไงถ้าเพิ่นยังมียาหยังกินพอได้ยังมีสติคุมเจ้าของได้อยู่เนาะ
โดยโทร เจ้าแม่นละ
ถ้า
มีกะสิเบิดและยาเพิ่
ถ้าคือขาด
ยา
นกิน
นี่คือบ่ได้เลยแม่นบ่นี่
บ่ได้เลยเนี่ยยาอันขาดบ่ได้เลย
อื
<laughs> ต้องได้กินมื้อนั้นก็ตีเฮือนฉันว่าขออนุญาตตบเฮือนตบซานใส่นี่แหละข่อยเลยก็ย่านเรา
ม แต่ คือว่าแหละแต่ยายาระงับนี่ก็
ย่านเราทำร้ายข่อยข่อยก็เลยว่าบ่ได้ตอบโต้แล้ว
อ่า กินได้อยู่แต่ว่ากินไปตลอดมันก็บ่ดีเนาะ
เจ้าแม่นเจ้า
อันยานี่นะ
บ่แม่นระงับเพิ่นเว้าปัวปัวไปนำลูกก็มี
อ๋อ
มียาระงับแน่มียาปัวพร้อมแพทย์เว้านั่นอันนี้บ่แม่นยาระงับแท้เพิ่นเว้า
โอ
หาก้แต่ว่าถ้าว่ากินเบิดครบสี่สิบสองสุดนี่ให้มากวดคืนเพิ่นเว้าวัดซี่ได้ลูกเอ้ยยังไม่ยาได้หากแต่ยังบ่เบิดอันนี้ยังบ่ฮอดสี่สิบสอง
อ๋อ ก่อน โดยๆก่อนเลาสิเป็นอันนี้เลามีเคยมีครอบครัวบ่
กินแล้วมา
ฮะ
มีแล้ว
มีแล้วบ่ครอบครัว
โดย
โดยมีมี
มีหักยากัน
มี
ลูกลูกก็มีอยู่บ่
มีได้ลูกนี่ลูกนอนอยู่นี่
มีผู้หนึ่งนะลูกอันนี้แล้ว
อ๋อนี่บ่ลูกเราน่ะ
เจ้า
โดย
อ๋
นอนยังนอน
อันนี้แล้ว
อ
<laughs> บ่ได้เอาไปลูกนะข่อยมาเอาไปน้ำ
แต่เพิ่น เพิ่นเลิกกันจักปีแล้ว
เอ
ปีปลายนี่แหละเลิกอันค่าเลิกใหม่นี่ปีปลาย
อ ปีปลายเลิก เลิกป้าเลิกป้า
อืมเลิกปะ
อื
เขาเจ้าค่ะนะ
เลิกปะ
ม
มันได้เลิกบ่แม่นผัวได้มันเป็นนี่แหละบ้าเว้ย
แบบ แบบเนี่ยเนาะแบบ
<laughs> คิดน้ำคู่นี่แหละ
อืม
สรุปแล้วนี่แหละเราอยากเรามี
<laughs> ว่ายังไงอะ
จื้นอยู่เดียวนี่ก็ดีมัน
มีความหวังสูง อืม
คือว่ายังไงอะที่ว่าจั่งใดเนาะแบบ <laughs> เดี๋ยวก็มักเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวก็มาแฮงเนาะมันเข้าใจ
เจ้าเจ้าแม่น
โดย
ดอกอะโลกอันนี้ความเครียดของคนแต่ละคนมันบ่คือกัน
ละเจ้า แม่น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 เจ้าข่อยก็ พยายามแบบปลอบใจมันปลอบบ่ได้แล้วก็มันก็ให้ข่อยก็เลยว่าเออเอายาสั่นคันให้แล้วก็ปล่อยตามอารมณ์เราไปก่อนถ้าว่าเราไปใช้อารมณ์หลายเราก็สิแบบกระทบกับเฮาอะนะ
แม่น แม่นแม่น แม่นแม่นแม่นอยู่แต่เพราะว่าคนที่อยู่นำก็
เฮาก็บ่อยากตอบโต้ เออ
ต้องสุดต้องสุด
เออ
<laughs> ต้องคือทนบ่ได้ก็ก็รู้อยู่แล้วว่าหยังสิเกิดขึ้นเนาะแม่นแม่นแล้วก็
เจ้าเจ้าแล้วก็ทุบนั่นตีนี่เบิดนั่นแหล้ว
แม่นแม่น
โยคันเราอยู่จะไผว่าบ่แม่นนั่นเนาะขอโทษดังเบิดมือนะจักเฮ็ดหยัง
อืม
อื
กลับขึ้นกลับลงดังน่ะแม่
ม
อืม
ปลูกอันนั้นเต็มมันนั่นแล้วเล่าฮื้อเบิดแล้วแม่จนให้น่ะมักเขือก็มักพริกมาหุ่งน่ะปลูกจะวงนั่นแหละอย่า
เออลบเบิดเลย อืม
อย่ากู้ลูกไอ้แม่เขาเอาไว้กินซ้ำได้เฮ็ดเทือนดึงออกเบิดตะกี้มันสิง่ายบ่มันมักเขือซอยอยู่มักพริกแม่ก็กินนะหั่นมักพริกดิบก็ดีพอได้กิน มันฮื้อบอกบ่ได้
โอ้โดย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 
คันบอกก็เสียมจกน่ะดวงนั่นแหละ สิมาพันหัวคอยสิเงือดใช่ละคอยอย่ายาบ่บอกอีชุกเว้ายาแม่ก็อย่าเว้าใช่ละเป็นความจริงมื้อนี้ก็มื้อเพ่งลูกเอ้ยคอยแพงอันนั้นมักเคือมักยังหมู่บ้านเมืองมาคอกินคออยากคอยบ่อยากให้ฮื้อนะเพิ่นฮื้อเอง
บ่คิดหลายซะลูกไป
อืม
โดยโดย
คิดหลาย เขาใส่แนวคิดหลาย
มันนั่นแหละลูกเอ้ย
เขาใส่ยาตลอดเดี๋ยวนี้นั่น
อืม
โทรมาวานนี่
อืมโทรมายังไม่เบิดดอกยานะก็ยังไม่
อ่า
โอ
ฮอดดอกสิ
ข่อยแล้วว่าว่าอัน
้
บ่มาบ่มันก็เลยบ่ได้ตอบแนวใดนั่นนะ
โดยโดย
อันมันขาง
ฉะนั้นข่อยก็ปล่อยแล้วย่านมันมาแล้วอย่ามาเฮ็ดใส่ข่อยว่าขออนุญาตนี่นะเพราะว่ากระทบกับข่อยแฮงนะกับแม่นำแล้วก็แบบว่าเว้าหยังบ่ได้เลยคือว่าให้อย่างเดียว
เจ้า อืมเอาแต่ใจเจ้าของนะว่าไงเนาะเออ
อยากไปเป็น ใจเจ้าของตะกี้บ่เป็นแบบนี้หาก็เป็นว่าอันออกแต่คู่แล้วไปกรุงเทพนี่แต่เป็นนะตะกี้ก็บ่เป็น
บ่เป็นแบบนี้ลูกอะ
เป็นจักเทื่อ
อ๋อ
เว้าดีเว้าม่วน
ตอนที่เราไปกรุงเทพน่ะเราเราสละออกแล้วบ่จากครูนี่
สละเลย
เอาเราออกแล้วเนาะ
สละแต่ว่าความหวังอยากมีอยู่อยากอยากเป็นอยู่แต่ว่าอันสละออก
อ่าแต่แต่แต่ยังบ่ได้แฮงเนาะแต่ว่าแบบยังคิดเจ็บใจตลอดนะแบบ
บ่บ่แฮง แม่น โดยโดยโดย
คือว่าเป็นตามที่เจ้าของคิดเนาะ
เราจื้นอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็ว่าสาวบุญจะเอาไป
โดยโดย
เราจื้น
อ่า
<laughs> สบุญจะเอาไปแล้วดีใจถ่าอยู่
อืมเอาไปชอดหน้าท่าอยู่ได้ดี
ถ่าอยู่
โอ
ถ่าเกียมไว้อยู่แล้วว่านี่แหละเออคันอยากไปแล้วให้รักษาตัวเองดีๆเจ้าของว่าสินะเพราะว่าถ้าเอาไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นก็เฮาก็ถ้าว่าเป็นแบบนี้เพิ่นก็สิบ่ได้เอาไปแล้วบอกเพิ่นน่ะนะ
้ แม่นแม่นแม่น ก็ก็แม่นแล้วดีใจอ้อยๆไปเนาะ
ค่อยเว้าค่อยว่าถ้าเราว่าเราอยากไปแล้วเราว่าข่อยบ่เฮ็ดหยังดอกข่อยขอไปทำงานเราว่าข่อยขอไปทำงานแม่เอ้ยเราอยากไปลกหญ้าหาเงินว่าสินะ
เพิ่นไปไล่แม่ไป
อืม
ข่อยว่าเจ้าสิหาเงินเฮ็ดหยังเจ้ายังเจ็บยังโซอยู่เจ้าสิเฮ็ดหยังจะไปเฮ็ดหยังหาเงินหาคำบ่ข่อยสิไปหาเงินหาคำ ข่อยบ่มีเงินมีคำ ข่อยก็ต้องได้ใช้ได้กินแต่ละมื้อเพิ่นว่านี่นะ
เฮ็ดก็บ่ได้ดอกเป้าย่างเก้งเก้อยู่หักไป
หาก็ดี
อื
มันบ่เฮ็ดดอก
น้ำยาวังสะบุญมากับบ่เตียง
ม
เอ
มาหลายๆคนมาซอยหมู่ข่อยหลายคน
อย่างบืนบืนอยู่
เอามาให้หั้นนะ
โดยโดยโดย
ค่ายานั้นแล้วก็ไข้ขึ้นแล้วบัดนี้บัดยังอยากไปบัดนี้ค่ะ
โดยโดย
จังแนวสิเฮ็ดข่อยก็
อันยาที่เราไปยื่นน่ะมากินได้เฮิงยำแน่น่ะ
ประมาณอันอันสามสิบปลายวัน
อืม
สามสิบปลายวัน
ยัง
ราคาเงินเท่าไหร่นะ
โย
เออโย
ชุดหนึ่ง
คอยไป อันแม่ไปซื้อพันบาทบาทนี้ซื้อมาแล้วแต่ก่อนก็สี่แสนปลายแล้วนะแม่ไปซื้อลูกเอ้ยแต่ก่อนตะกี้เพิ่นยังไม่มา
ตอนก่อนรู้สึก
อ่
ช่วย
บัดนี้เพิ่นมาซอยก็
า
เพิ่นอืม
เอาไปพันหนึ่งแล้วก็เอาไปอีกสุดสองก็สี่แสนปลายอีก
อืม
เจ้าว่าไปยื่นให้
โดย
อื
ไปยื่นนะ
อยู่ห้านบันดงนี่นะ
ม
หันมันดงเบาแพทย์มอน
โดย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 
ห้านเพชรมอนนี่พาประจำเลยแล้วไป
นี่นะ
หาเพิ่นอยู่หันนั่น
นี่ก็เบิดนี่มันก็มาแล้วนี่
เพิ่นบ่ให้เอาไปบ่อนอื่นเพิ่นเอาเพิ่นสิปัวเอง
อืม เพิ่นสิปัว
บัดแล้วแล้วเพิ่นสิไปเช็คน้ำเพิ่นเองนะหันน่ะนะ
เบิดยาแล้วมันก็มาแล้ว
โดยโดยโดย
ว่าอยู่เฮาโควิดก็บ่อยากไปทั้งสองสวรรค์แน่เพิ่นเว้านะอยู่นี่ก็มีหมอใหญ่ก็เพิ่นก็สิเบิ่งให้จนดีเพิ่นเว้าหั่นนะ
โดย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 
แต่ว่าอันเราผัดโอ๊ยข่อยดีแล้วข่อยดีแล้ว <laughs> ก็ตามภาษาลาวแหล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> คนเป็นแบบนั้นเฮาก็บ่เชื่อ
แม่นแม่นคำสิเว้าตรงๆก็
นะ
คนบ้าเพิ่นก็บ่ได้เขาก็ว่าเขาบ่ได้บ้า
แม่แล้ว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 
ไผสิยอมรับว่าเจ้าของบ้า
แม่นแล้วจะก็เบิ่งในแถวนี่มุนเบิดนี่เฮือนนี่ก็ตู้นะก็มันตีมื้อนั้นว่าขออนุญาตตีตู้นะตุ้มตุ้มตุ้ม
อืม
ตีเอิกอีก
ตีแล้วก็ย่างลงไปพุ่นแหละเฮือนพี่น้องไปว่านํพี่น้องว่า อันอีแม่ให้ไผสิให้เฮาสิให้เฮ็ดหยัง
ไม่มีผู้ปากมันให้เอง
ไปก็สิเห็นในบ้านในเมืองก็เห็นเบิด
โดยโดยโดย
<laughs> เป็นแฮงขึ้นต้นไม้ต้นขาม
จ้า
มีอยู่คลิปเพิ่นนำโทรศัพท์ข่อยตอนนี้ข่อยถ่ายไว้
โดย
มานั่น
อ๋อ
เราเป็นแฮง
จังเบิ่งกิ๊บน้ำ
อ่า
เอื้อยก็ได้
คลิปนะ
โดย
เป็นมาแต่สวรรค์ไปอยู่น้ำข่อยได้เดือนหนึงเลยทั้งของการข่อยก็จนจนนอกหน้าย่านแล้วนะเพราะว่าเราเฮ็ดใส่ได้เรา เซ็งใส่แล้วเขาตกใจเด้ เราเซ็งแฮงเราเซ็งใส่แล้วก็เขาจนย่านจนเป็นลม
โอ
<laughs> เป็นแฮง้เด้ขึ้นขึ้นแห้งๆนะ
โดยโดย ก็มื้อนี้เฮามาน่ะเฮามาอันมาเบิ่งอะเนาะก็มีอัน
เจ้าเจ้า
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นก็
เจ้า
ผ่านเฮามาเนาะเพิ่
เจ้าเจ้า
โดย
นเพิ่นส่งเงินผ่านเฮามา
เจ้า
อ่า อ่าเนาะอ่ะ ก็เป็นปัจจัยที่เพิ่นให้เฮามอบให้เนาะมามอบผ่าน
เจ้า
โดย
เฮามาให้เจ้านะ
เจ้าเจ้า
โดย
ก็อ่าเฮาสิอ่าน รายชื่อผู้ใหญ่ให้ฟังเด้อ
เจ้าเจ้า
โดย
ที่เพิ่นอ่าเพิ่นแบ่งปัจจัยเพิ่นมาให้นะ อ่าก็สิมีแม่ครีมพ่อผู้ขันเนาะพร้อมด้วยพี่น้องสายธรรมครอบครัวแม่รัศมี ครอบครัวแม่มอนครอบครัวแม่สีเมย
เจ้า
อ่า แม่ป้าติ๋วเนาะ
เจ้า
จำนวนเงินห้าแสนเนาะที่อ่า เพิ่นให้มาให้เรามามอบเนาะ
เจ้าเจ้า
โดย
บัดนี้เราก็อยากถามความรู้สึกนะเป็นจั่งใดเนาะได้กับได้รับกับความช่วยเหลือ
โดย
จากผู้ใหญ่เพิ่นนะที่แบบ เบาแรงไปหลายเนาะ
โดยลูกเอ้ยแม่ก็ดีใจจนให้ลูกเอ้ยบ่แม่นให้ใดๆได้ให้ดีใจ
โดยโดย
มีผู้มาสดมาช่วยลูกเอ้ยสาธุเพิ่นเอามาสดมาช่วยก็ดี
จ้าจ้าจ้า โดย
เอามาให้หน่อยให้คืนหาเพิ่นละลายเด้อลูกเด้อพร้อมถึงบ่าวยาวพร้อม
โดยโดยโดย
เจ้า
สาธุเนาะ
ให้มีสุขภาพเข้มแข็งลูกเอ้ยให้ให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยโชคลาภร่ำรวยลูกเอ้ยขึ้นมาหาได้ลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
พ่อพ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใจดีก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญลูกเอ้ย
จ้าจ้า
อืม
โอ้
สร้างลูกบุขึ้นลูกเอ้ยให้หุ่งเฮืองเรืองเลื่อม อืม
โดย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 
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเอามาให้
อ่า
เพียงซ้ำนี่ขอให้ได้กว่านี่เด้อลูกเด้
ขอให้ไป เป็นร้อย
จ้า
อเป็น
เท่าพันเท่า
จ้าจ้าโดยโดย
ร้อยเท่าพันเท่า
ขอให้มีแต่ความ
โดยโดยโดย
คืนหาจุเจ้า
สุขความเจริญอ่า
จ้า
สาธุลูกเอ้ย
โดยอยู่ดีมีแฮง
สาธุเนาะก็
โดย
โดย
ประมาณนี้เนาะก็เราก็ได้ทำ
จ้าจ้า
โดย
ภารกิจลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยก็บัดนี้เราก็จะต้องขอตัวกลับเนาะ
จ้า
โดย
จ้า
อ่าเอ้ยกับแม่เนาะเราก็จะต้องขอตัวกลับแล้วบัดนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่มาเยี่ยมมา
จ้า
โดย
ยามมื้อน่ะมื้อใดก็มีโอกาสก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามเมืองใหม่
สา
จ้า
เด้อบัดนี้เด้อ
ส
จ้า
เด้อสาธุ
าธุลูกเอ้ย
ว่า
โดย
ขอบใจหลายๆลูก
แต่สบายดีโดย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 
โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอ้ย
จ้าจ้า
ขอบใจหลายเจ้า
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าสิประมาณนี้แหละเนาะอ่ะก็มาบ่เจอพี่น้องก็อ่ามาก็บ่เจอสาวนวลละออเพิ่นเนาะก็คือ ตามที่เพิ่นบอกก็คือไปอัน อ่า ผู้เว้าเก่าบ่จั่งใดคนรักเก่าเพิ่นน่ะเนาะก็คือ อ่าเพิ่นก็ได้โทรมาอยู่เนาะเพราะว่าอยากกินเพิ่นก็คือยังคุมสติเจ้าของได้อยู่เนาะพี่น้องตามที่อันแม่เราบอกกับเพิ่นเราบอกเนาะ ก็อ่าในการเงินสมทบเข้ามาก็สิมีรายชื่อท่านผู้ใหญ่เนาะ บ่าวยาวก็สิขอบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่าก็สิมีแม่ครีมพอผู้ขันพร้อมด้วยพี่น้องสายธรรมครอบครัวแม่รัศมีครอบครัวแม่มอนครอบครัวแม่ม แม่สีเมย <coughs> แม่ป้าติ๋วเนาะ รวมทั้งเบิดก็ ปัจจัยที่เพิ่นมอบมาให้นะก็อ่า ห้าแสนกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นปัจจัยผู้ใหญ่เพิ่นอยากมอบให้อะเนาะก็ให้เรามาซื้ออยู่ซื้อยากินพอได้ระงับ โรคที่เราเป็นอยู่พี่น้อง อ่าก็ต้องขอบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะอ่าที่บ่ยาวอ่านรายชื่อมาถ้าบ่ยาวอ่านรายชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อ่าต้องขอบุญขอบคุณที่แบ่งปัจจัยเข้ามาให้สาวนวลอ่อนซื้อยากินเนาะก็ ขอให้พรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเนาะคิดสิ่งใดก็ขอสมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนนะสาธุบ่ยาวก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่ยาวทุกๆคนเนาะขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนที่อ่าสนับสนุนช่องของบ่ยาวมาฮอดจนทุกมื้อนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ยาวเนาะกะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง